สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการเติมสีคิ้วรอบสองนะคะ เติมสีคิ้วรอบสองในรอบสองเดือนค่ะ เติมคิ้วรอบสองเพื่อให้สีเข้มขึ้น คมชัดขึ้น และให้สีแน่นขึ้นและสม่ำเสมอขึ้นค่ะ และเพื่อเก็บทรงคิ้วให้สวยงามยิ่งขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะคิ้วผู้ใหญ่วัย ห้าสิบ อัพที่ต้องแน่นขอบต้องชัดเจน จึงจะเรียกว่าติดดีสีสวยค่ะ ยิ่งไม่ต้องเขียนเพิ่มระหว่างวันได้ยิ่งดี เพราะว่าลูกค้าวัยนี้แล้วสายตาไม่ค่อยดีนะคะ เวลาเขียนทีล้นขอบล้นทรงค่ะ ทำให้เสียทรงเปล่าๆ แต่จะสวยแน่นชัดเจนแค่ไหนก็ต้องให้ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ที่สำคัญทรงคิ้วต้องสวยค่ะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู ลบคิ้วพังล้างคิ้วปลิง ทักช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาด ชื่อร้านคิ้วสวย by อาจารย์พัดค่ะ ช่างพัดมีบริการรับสักและรับสอนนอกสถานที่ด้วยนะคะ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ มีสอนสักคิ้วที่ไต้หวันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ไต้หวันสนใจสักคิ้วสวยและเรียนสักคิ้วด้วยทักทายช่างพัดมาได้ค่ะ